มาสงสัยกันจัง อันนี้คือระบบสปริงเกอร์ที่ผมทำนะครับ คือคนขี้เกียจนะครับ จะผสมปุ๋ยไปในระบบสปริงเกอร์เลย เออ อันนี้คือปั๊มน้ำ และนั่นคือถังดึงน้ำมาจากบ้านนะครับ และนี่คือ ถังที่ผมจะใช้ผสมปุ๋ยแบบคนไม่ต้องไปยุ่งนะครับ วาล์วปิดเปิดก็ตามนี้เลย อันนี้คือดูด ดูดเข้าเครื่อง อันนี้คือน้ำออก น้ำออกจากหน้าปั๊มแต่ย้อนเข้ามาเติม คือเติมพร้อมกับดูด จะเอาความเข้มข้นเท่าไหร่ก็ แล้วแต่เรา อันนี้คือ อืม ถังน้ำหมักที่ผมจะใส่น้ำหมักอันนี้นะครับ ผสมน้ำผ่านน้ำแล้วก็จะ อันนี้ ทีนี้ผมก็น้ำหน้าปั๊มมาใส่ถัง อันนี้ก็ดูด อันนี้ก็ลงมา แต่ระหว่างปล่อยก็คือนั่งครับ ผมจะใส่ข้องอมันจะได้วน มันได้คนในตัว ผมก็แค่นั่งดูนะครับ กับปรับความแรง ปรับความแรงคือ อันนี้เปิดมากเท่าไหร่ มันก็จะขึ้นตามนั้นนะครับ อันนี้ก็ควรจะ balance กันสองตัวนี้ น้ำจะอยู่ประมาณเท่าเดิม ถ้าถ้าเราเติมเข้าเท่ากับออกนะครับ ถ้าจะแรงมากก็เปิดนี้ให้สุด อันนี้ก็สุดนะครับ ถ้าจะเอาเบาๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพื่อจะไม่เปลืองจุลินทรีย์ก็ ตามนี้ เอาตามที่เราถนัด เอาตามที่เราสะดวกนะครับ โอเคครับ ใครงงก็ก็งงนะครับ ผมก็งงเหมือนกัน สวัสดีครับ จากเซียนจุลินทรีย์